ทางกสอเนี่ย ทำการวิเคราะห์นะครับตรวจสอบเอกสารแล้วก็เริ่มประสานงานในการทำถนนก็คือใช้หินคลุกนะครับเข้าไปแล้วก็ทำเส้นทางในการเคลื่อนย้ายคู่ขนานไปด้วยนะครับซึ่งเราก็โชคดีก็คือตอนนี้เรามีการก่อสร้างทางขับขนานนะครับเราก็ได้ประสานงานกับทางบริษัทธนวงศ์นะครับซึ่งท่านก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนำอุปกรณ์หินคลุกนะครับแล้วก็รถบดอัดเข้ามาทำถนนระหว่างนี้เราก็ทำถนนไปด้วยนะครับก็อนุญาตจากกสอนะครับ ในวันนั้นทางท่าอากาศยานก็ได้ประสานงานนะครับหลังจากการประชุมกับ ทีมของนกแอร์เราก็ได้ประสานงานวางแผนสิ่งสำคัญที่เรามีนะอุปกรณ์ที่เรามีอะไร และเพื่อให้เวลาที่เร็วขึ้น เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับหลังจากนั้นเราก็ได้ ท่าอากาศยานแม่สรวยเชียงรายก็ได้ประสานงานกับทาง กรมท่าอากาศยานนะครับซึ่งกรมท่าอากาศยานเนี่ยมีอุปกรณ์ก็คือตัว Recovery Mat ก็คือเป็นเสื่อกู้อากาศยานเข้ามานะครับทางก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางอธิบดีนะครับท่านรองแล้วก็ท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานพิษณุโลกก็ได้นำเสื่อกู้อากาศยานมาให้นะครับมาสนับสนุนมาถึงเมื่อวานนะครับมาถึงเมื่อวาน สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมนะครับก็คือเราต้องการแผ่นเหล็กอย่างมากเนื่องจากพื้นเนี่ยมันมีความอ่อนตัว เมื่อมีการบดอัดแล้วแต่ว่าเราก็ต้องใช้แผ่นเหล็กเพื่อรองรับน้ำหนัก ทางท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายก็ได้ประสานงานไปกับทางกองทัพอากาศ นะครับขอแผ่นเหล็ก AM2 ซึ่งเป็นแผ่นเหล็กในการเคลื่อนย้ายอากาศยาน เข้ามาเพิ่มเติมนะครับซึ่งทางกองทัพอากาศ นะครับโดยกองบิน41ก็ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับส่งแผ่นเหล็กเพิ่มเติมมาในอุปกรณ์ที่เรามีแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องระดมทุกสภาพกำลัง เพื่อให้เร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเรากำลังทำงานแข่งกับเวลานะครับ และสิ่งสำคัญนะครับเราก็ได้นะครับได้ทางมทบนะครับทางมทบที่37ก็ได้ให้ความอนุเคราะห์ในกำลังพลเพราะเราตอนนี้เมื่อเครื่องมันจมดินเราก็ต้องใช้แรงงานอย่างแรกเราได้ใช้รถขุดจากธนวงศ์ขุดในการขุดเนี่ยต้องขุดบริเวณรอบแต่เมื่อเข้าไปอยู่ใต้ท้องเครื่องเนี่ยรถเข้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องใช้แรงคนในการขุดนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางมทบ37ส่งกำลังพลทหารมาทั้งหมด30นายแต่ว่า30นายเนี่ยมาผัดละ7ชั่วโมงเพราะฉะนั้น30นายอยู่ตลอด24ชั่วโมงนะครับเราจะได้แรงคนได้แรงรถเข้ามาขุดแล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายนะครับ ส่วนของออฟฟิศสนามนะครับเราก็จัดทำออฟฟิศสนามในข้างเครื่องบินเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ทำออฟฟิศสนามขึ้นโดยใช้เต็นท์ของท่าอากาศยานแล้วก็เราก็ประสานเต็นท์เพิ่มเติมนะครับจากหมู่บ้านปางลาวเข้ามาแล้วก็เรามี รถสุขาเคลื่อนที่จากเทศบาลนครเชียงรายเข้ามาช่วยนะครับก็เป็นการสนับสนุนเป็นทีมที่ผมมองว่าเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับเราช่วยเหลือกันทุกอย่างคนละไม้คนละมือนะครับเพื่อเหตุการณ์นี้เร็วที่สุดแล้วก็ เราก็ประสานงานนะครับบทบาทท่านในการประสานงานเพื่อเหตุการณ์นี้ออกมารวดเร็วที่สุดนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อรายงานเมื่อวานก็เราได้มีการประชุมนะครับร่วมกับสายการบินนกแอร์กสอแล้วก็เจ้าหน้าที่ Recovery เข้ามาแล้วนะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ได้เริ่มนะครับการประชุมจากการประชุมนะครับทางกสอเนี่ยก็ ยังไม่ปลดพิทักษ์อากาศยานอยู่ในการพิทักษ์ของกสอแต่ อนุญาตให้มีการเคลื่อนย้าย เราเริ่มจากการประชุมเมื่อวานอนุญาตให้มีการเคลื่อนย้ายเพราะฉะนั้นท่าอากาศยานก็ได้แอสไซน์หลุมจอดหมายเลข7นะครับเป็นพื้นที่ในการจอดอากาศยานที่มีการเคลื่อนย้ายนะครับและก็ได้เริ่มเข้าพื้นที่นะครับเข้าพื้นที่นะครับโดยการกำกับกสอนะครับ ถนนก็ได้เริ่มทำเข้ามาใกล้อากาศยานมากขึ้นแล้วก็เข้ามาถึงใต้อากาศยานนะครับแล้วก็ ทางทีม Aircraft Recovery Team ของ TG นะครับเมื่อวานของสายการบินก็เข้าถึงพื้นที่นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็จากการประชุมกับตัวรายการของ License Engineer ของนกแอร์สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเรื่องของการถ่ายน้ำมัน ซึ่งจากการประสานงานตั้งแต่วันที่ 31 แล้ว ทีมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับในการถ่ายน้ำมันของเครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญที่มีความชำนาญเป็นพิเศษก็คือ ก็ประสานงานจากปตท.เชียงรายนะครับไปยังปตท.เชียงใหม่เจ้าหน้าที่ปตท.เชียงใหม่ก็ได้เข้ามานะครับเวลา 16 นาฬิกาของเมื่อวาน เจ้าหน้าที่หลังจากที่เราอนุมัติแล้วให้มีการเคลื่อนย้ายแต่เราวางแผนล่วงหน้าแล้วว่าจะมีการอนุมัติให้มีการเคลื่อนย้ายประมาณช่วงบ่ายของเมื่อวานเพราะฉะนั้นการทำงานจะล่วงหน้าไปก่อนเมื่อวันก่อนตั้งแต่วันที่ 31 ปตท.ก็เข้าพื้นที่เวลา 16 นาฬิกานะครับ เข้ามาแล้วก็ทำการเคลื่อนย้ายนะครับทำการถ่ายน้ำมันออกเพราะฉะนั้นน้ำมันก็ถูกถ่ายออก เมื่อน้ำมันถูกถ่ายออกแล้วเนี่ยทีม Recovery นะครับของการบินไทยนะครับซึ่งอุปกรณ์พิเศษ อุปกรณ์ในตอนนี้เนื่องจากเครื่องออกนอกทางวิ่งและจมดินเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ต้องใช้เป็นพิเศษก็คือเป็นเราเรียกว่าเป็นเบาะลม นึกภาพเบาะลมนะครับเป็นเหมือนเบาะลมที่มันไม่มีลมใช่ไหมเป็นลูกโป่งที่เราไม่มีลมแล้วเราก็สอดเข้าไปใต้ลำตัว เมื่อสอดเบาะเข้าไปใต้ลำตัวเสร็จเขาก็มีคอมเพรสเซอร์อัดลมเข้าไปเบาะลมก็จะเริ่มพองขึ้นนะครับตรงนั้นเป็นอุปกรณ์ที่เทคนิคมากๆแล้วก็เราต้องกำกับเรื่องความปลอดภัยอย่างมากในตอนนั้นนะครับ ความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ที่กำลังขุดอยู่ความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะครับเป็นงานที่ต้องใช้ความปลอดภัยมากๆนะครับก็ดำเนินการหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มใส่คอมเพรสเซอร์เข้าไปเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มยกเครื่องบินขึ้นนะครับยกเครื่องบินขึ้นนะครับยกเครื่องบินขึ้น ในเวลา 18 นาฬิกาเนี่ยเครื่องเริ่มถูกยกขึ้นแล้วนะครับจากนั้นเมื่อยกเสร็จทีมขุดก็ต้องรีบขุดซึ่งเราได้ข้อมูลตั้งแต่วันก่อนหน้านี้นะครับว่า Nose gear ได้หักนะครับสิ่งที่ทำเป็นความท้าทายคือ nose gear หักเมื่อมันจมเมื่อยกขึ้นเราก็พบว่า nose gear เนี่ยที่จมดินเนี่ยหักนะครับเมื่อ nose gear หักเนี่ยทางทีมงานโดยท่าอากาศยานก็ประสานนะครับเอารถเทรลเลอร์นะครับมาเพื่อวางแผนต่อว่า เราจะต้องใช้อุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งมารองแทน nose gear ที่หักไปเพราะฉะนั้นก็คือได้รถเทรลเลอร์ ซึ่งเราก็ได้ประสานงานในรถเทรลเลอร์ซึ่งขนาดเนี่ยเบื้องต้น 70 ตันนะครับจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายก็ได้รถเทรลเลอร์มาวางแผนเราวางแผนไว้ว่าการขึ้น เราความท้าทายเราคือสภาพอากาศแต่สิ่งที่เราได้ก็คืออุปกรณ์ที่อุปกรณ์เราพร้อมมามากๆนะครับคนพร้อมอุปกรณ์พร้อมแม้ว่าจะมีอุปสรรคก็คือสภาพอากาศแล้วก็ดินที่มันยุบตลอดเวลาดินออกแล้วก็ยุบตลอดเพราะมันมีน้ำหนักของเครื่องมหาศาลมากนะครับที่เข้าไปเพราะฉะนั้นเราต้องทำงานแข่งกับเวลาแล้วก็ต้องสู้กับความท้าทายธรรมชาติแต่ว่าตามแผนที่กำหนดนะครับสามารถดำเนินการได้เป็นอย่างดีนะครับไม่พบสิ่งที่ไม่ปลอดภัยและไม่พบอุปสรรคอะไรในเรื่องการดำเนินงาน คาดว่าวันนี้เราจะเริ่มลากเครื่องบินนะครับซึ่งจะเร็วกว่าแผนที่วางไว้วันนี้วันที่2และจะ ถ้าไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงนะครับเย็นนี้น่าจะได้รับข่าวดีเย็นนี้น่าจะคือเครื่องบินน่าจะขึ้นได้ เครื่องบินขึ้นได้เสร็จเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำคู่ขนานก็คือเราต้องทำการ ทำความสะอาดทางขับและทางวิ่งในส่วนที่เครื่องออกนอกทางวิ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มี FOD หรือว่าตัวสิ่งแปลกปลอมที่ทำลายให้เครื่องบินเพื่อเตรียมการเปิดทางวิ่งคู่ขนานกันไป แล้วก็การซ่อมในสิ่งที่ทำได้ก็คือสิ่งที่พวกไฟหรือว่าป้ายต่างๆเราก็จะซ่อมคู่ขนานเท่าที่ทำได้ แผนวันนี้ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงเย็นนะครับเราน่าจะได้รับข่าวดีคือเราน่าจะเปิดทางวิ่งได้นะครับเครื่องที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายเนี่ยก็ได้ เตรียมแผนก็คือเราจะมีเริ่มเมื่อวานก็คือเราจะมีรถนะครับจาก รถรับผู้โดยสารที่ตกค้างจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายไปยังท่าอากาศยานเชียงใหม่โดยแผนที่วางไว้เนี่ยจะเป็นวันต่อวันแต่ว่าเวลาเบื้องต้นที่เรากำหนดไว้จะเป็นเวลา 11 นาฬิกาเราจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เมื่อเช้านะครับเช้าเมื่อวานมี1เที่ยว ก็เบื้องต้นเมื่อวานก็จัดเป็นรถตู้2คันนะครับ แล้วก็วันนี้เช่นเดียวกันทางรถตู้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจาก สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะครับโดยท่านประธานอินทรียงก็ได้ ให้การสนับสนุนทางรถตู้เรามา2คัน แล้วก็จากแผนสำรองที่วางไว้คือหากมีผู้โดยสารตกค้างจำนวนมากกว่ารถตู้ที่เราจัดไว้ เราก็ได้ประสานกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงรายนะครับจัดรถบัสเข้ามาเสริม เป็นแผนสำรองต่อไปนะครับก็จะมีรถวิ่งจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายก็จะจัดรถยานพาหนะรับส่งผู้โดยสารที่ตกค้างนะครับ จาก เชียงรายไปยังเชียงใหม่นะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของการที่เกิดขึ้นครับ ได้ตามที่ผมได้แถลงเหตุการณ์ที่เกิดดำเนินการร่วมกับหน่วยงานก็คือหน่วยงานสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ มาตรการในการให้บริการและการเยียวยานะครับ มีท่านสื่อมวลชนท่านใดมีข้อซักถามขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับแล้วก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนในเรื่องของการระบายน้ำเท่านั้น เรียบคือไม่มีวัตถุใดโผล่ขึ้นมาทำให้เกิดความเสียหายแก่อากาศยาน เพราะฉะนั้นเมื่อตรงนี้ได้ความปลอดภัยของมาตรฐาน เราจึงไม่เห็นความเสียหายเพิ่มเติมจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คือเราเรียกว่า runway strip เราได้มาตรฐานครับ ส่วนความอ่อนนุ่มเนี่ยมันเป็นหลักทั่วไปครับ พื้นที่นั้นของ runway strip หรือว่าพื้นที่ปลอดภัยรอบทางวิ่งจะเป็นดินบดอัด เมื่อดินบดอัดแล้วเนี่ยตามการออกแบบของ runway strip ก็คือเครื่องจะไปถลายออกไป เมื่อเครื่องออกนอกทางวิ่งถลายไปแต่ไม่ชนอะไรไปเสร็จ แล้วก็ล้อจะเริ่มจม เมื่อจมเสร็จก็จะเป็นตัวลดความเร็วเรื่อยๆเครื่องก็จะเริ่มไปแล้วก็หมดความเร็วแล้วก็จม อันนี้เป็นพื้นฐานการออกแบบพื้นที่ปลอดภัยรอบทางวิ่งที่ได้มาตรฐาน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา concern ครับผมก็เป็นตัวที่บอกว่า ความปลอดภัย ไม่มีใครบาดเจ็บ ไม่มีการเสียหายซ้ำซ้อน อันนี้คือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าการดำเนินงานท่าอากาศยานเราได้ตามมาตรฐานสากลครับผม
เมื่อวานนี้ CEO นกแอร์แถลงที่เชียงใหม่
ครับ
เปิดเส้นทางระหว่างเชียงใหม่กับโคราชนะครับ
ครับ
ก็คือเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าระหว่างเกิดเหตุมีฝนตกหนัก แล้วก็ข้อสรุปการสอบสวนคาดว่าจะใช้เวลานานนะครับเรื่องการสาเหตุของเครื่องบินถลาย
สาเหตุมีครับ ตามสภาพ
คือ ช่วงนั้นนี่ทัศนวิสัยในการมองเห็นมันประมาณสักเท่าไหร่
ทัศนวิสัยในการมองเห็นเท่าไหร่ ก็โทรศัพท์ครับผมขอ